สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูแม่หมอแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ของไทย คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม จนกระทั่งถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ ส่วนท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู มีลัคนาธนูก็สามารถมาดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะดวงชะตาของชาวราศีธนูชาวลัคนาธนู คือดวงที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน จนกระทั่งถึงวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2563 นี้นะคะ ชาวราศีธนูคะ ดูเหมือนว่าในช่วงนี้ คุณยังมีความเศร้าหมอง มีความไม่สบายใจให้กับบางเรื่องที่มันผ่านพ้นไปอยู่นะคะท่านใดที่มีประเด็นปัญหาอะไรมา ที่ผ่านมามันสะเทือนใจคุณ หรือมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจคุณ ความเศร้าหมองเหล่านั้นก็ยังติดอยู่ในอกอยู่ในใจของคุณอยู่นะคะ ในตอนนี้เหมือนกับว่าคุณยังปล่อยวางได้ไม่เต็มร้อยนะคะ แต่แม่หมอก็มองว่าความเศร้าอะไรประเด็นปัญหาอะไรที่คุณเก็บไว้ในใจตอนนี้ มันจะได้รับการเยียวยาในไม่ช้านี้นะคะแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังสภาวะอารมณ์ของคุณให้มากๆนะ ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนู อารมณ์ของคุณในช่วงนี้ 1 ค่อนข้างจะผันผวนขึ้นลงนะคะ มีอารมณ์ที่ผันผวนขึ้นลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ 2 มีภาวะอารมณ์ที่ใจร้อนวู่วามนะคะ 3 ระมัดระวังภาวะอารมณ์จะทำให้กระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์กับคนแวดล้อมคนรอบข้าง ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ปัญหาความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกับคนรอบข้างหน่อยนะคะ ชาวราศีธนู ช่วงนี้แม่หมอมองว่าคุณจะมีอาการใจร้อนเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ที่จริงน่ะคุณเองน่ะคุณก็มีคนที่ไม่ค่อยมีความรู้สึกดีกับคุณแม่หมอมองว่าคุณอาจจะมีคนที่สอนศีลไม่กินกันนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะแสดงออกให้คุณเห็นไหมนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเก็บอารมณ์ของคุณให้มากๆ คนที่อิจฉาริษยาหรือคนที่ไม่ปรารถนาดีกับคุณ 100% มันก็มีแต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ คนที่รักคุณก็มีนะคะ ค่ะ ถ้ามีประเด็นอะไรกับใครก็ตามช่วงนี้ระมัดระวังภาวะอารมณ์ให้มากๆ มันจะทำให้เกิดปัญหาลามปามหรือว่าบานปลายได้นะคะค่ะ ชาวราศีธนูนอกจากว่าคุณจะเก็บเรื่องเก่าๆมาเป็นภาวะอารมณ์เศร้าหมองแล้วนะคะค่ะอารมณ์ของคุณจะผันผวนขึ้นลงบางคนมีอาการคิดมากนะคะระมัดระวังโรคซึมเศร้าจะเกิดกับคุณได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ อาจจะมีภาวะการนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ามีเรื่องให้ครุ่นคิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ภาวะอารมณ์นะคะที่มาจากฮอร์โมนที่มันแปรปรวนแบบนี้ นะคะมันจะกระทบกับอารมณ์ของคุณเพราะว่าฮอร์โมนของคุณไม่ปกตินะคะอันนี้มันขึ้นมาในเกณฑ์ชะตาของคุณเลยว่าฮอร์โมนในร่างกายไม่ปกติก็ส่งผลให้อารมณ์ผันผวนต้องรับประทานวิตามินนะคะปรับฮอร์โมนปรับอารมณ์ซะหน่อยจะช่วยได้นะคะส่วนท่านใดที่มีงานอยู่ในมือตอนนี้ทำงานประจำอยู่นะคะอาจจะมีการเพ่งเล็งจากหัวหน้าผู้บังคับบัญชานะชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูแม่หมอมองว่าเกณฑ์ชะตาชีวิตของคุณในช่วงนี้คุณจะมีภาระความรับผิดชอบค่อนข้างมากเข้ามานะคะมีความเหน็ดเหนื่อยกับความรับผิดชอบมีความเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่แบกรับอยู่ในตอนนี้ก็เหนื่อยก็ต้องอดทนไปก่อนนะคะในตอนนี้ท่านใดที่ทำงานประจำงานมันก็ไปแบบเรื่อยๆนะคะที่แม่หมอเห็นในตอนนี้ระมัดระวังการกระทำอะไรของคุณนะคะมันจะกระทบแบบว่า อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกหัวหน้าเพ่งเล็งผู้บังคับบัญชาผู้ที่อยู่เหนือคุณขึ้นไปน่ะจะเพ่งเล็งการกระทำของคุณมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเหมือนอย่างที่แม่หมอพูดไปตอนแรกคุณอาจจะมีคนที่ไม่ชอบหน้ากันมีคนที่รู้สึกว่าสอนศีลไม่ค่อยกินกันแบบนี้นะคะถ้าคุณจะพูดเรื่องเขาหรือพูดเรื่องบุคคลที่3ช่วงนี้ให้งดไว้ก่อนนะคะหน้าต่างมีหูประตูมีช่องนะคะสิ่งที่คุณพูดถึงบุคคลใดๆก็ตามที่เป็นบุคคลที่3หรือว่านินทาใครพูดตรงๆแบบนี้เลยนะคะสิ่งนั้นมันจะเข้าถึงหูผู้คนนั้นนะคะบอกไว้เลยว่ามีอะไรเก็บไว้ในใจก่อนค่ะอย่าเพิ่งพูดออกมาอย่าเพิ่งแสดงออกมาไม่พอใจอะไรช่วงนี้ให้เงียบให้เก็บไว้ก่อนดีกว่าจะเป็นผลดีกับคุณมากกว่านะคะ ค่ะแล้วก็ท่านใดที่กำลังอยากต้องการขยับขยายหน้าที่การงานแม่หมอก็มองว่ารออีกสักพักหนึ่งนะคะผ่านช่วงนี้ไปแล้วไม่นานละค่ะหน้าที่การงานของคุณจะมีการขยับขยายก้าวหน้าผลงานจะมีความโดดเด่นขึ้นมานะคะเพราะว่ามองว่าชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูคุณเป็นคนที่มีความสามารถมากเลยนะคะถ้าคุณตั้งใจทุ่มเทอะไรแล้วความสามารถคุณจะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะถึงคุณทำงานประจำถึงจะมีเจ้านายเพ่งเล็งคุณก็จะเอาชนะได้ขาดลอยในช่วงท้ายๆในช่วงปลายปักนะคะรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะพัฒนาฝีมืออย่าให้ตกนะชาวราศีธนูส่วนท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะมีงานอยู่ในมือหรือเป็นนายของตัวเอง มีความโดดเด่นมากเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะจะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้มากๆเลยหรือว่างานเกี่ยวกับการสื่อออนไลน์นะคะเกี่ยวกับ ของกินของใช้ก็ยังพอมีความโดดเด่นไปได้ยังจะเห็นเม็ดเงินหมุนเวียนเข้ามานะคะงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียแบบนี้นะคะคุณจะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับอาชีพของคุณได้มากทีเดียวนะคะส่วนการเงินของชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูในช่วงนี้นะคะ ยังมีเกณฑ์หมุนเวียนการเงินเข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลาภลอยแม่หมอมองว่าไม่เด่นนะคะ ชาวราศีธนูท่านใดที่อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อย่ามือหนักนะคะ อย่าเพิ่งมือหนักช่วงนี้เบาๆไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ลาภลอยไม่เด่น แต่ว่ามีเกณฑ์การเงินจะเข้ามาอยู่นะ มีเกณฑ์เงินเข้ามา แต่ว่าเงินอาจจะมาจากน้ำพักน้ำแรง หรือมาจากการตัดสินใจอะไรบางอย่างของคุณนะคะ หรือบางคนบางท่านเงินจะมาจากการอุปถัมภ์ค้ำจุน ความเสน่หาจากใครบางคนแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้มากกว่าเนาะ ส่วนท่านใดนะคะที่มีภาวะหนี้สินแม่หมอก็มองว่า คุณยังเครียดยังวิตกกังวลกับเรื่องภาวะหนี้สินภาระหนี้สินที่คุณแบกรับอยู่นะคะ ยังไม่เป็นไปได้ดั่งใจนะคะ ช่วงในระยะเดือนนี้ปักนี้ต้องอดทนกับเรื่องภาวะหนี้สินให้มากๆเนาะต่อสู้นะคะ ชาวราศีธนูผ่านพ้นไปให้ได้ ทีนี้เรามาเรื่องความรักกันก่อนนะคะ ชาวราศีธนูชาวลัคนู ขออภัยค่ะ ชาวราศีธนูและชาวลัคนาธนูท่านใดนะคะ ที่ยังโสดนะ แม่หมอมองว่า ก็ยังต้องโสดต่อไปนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามามันไม่ถูกใจคุณเลยนะคะเนาะช่วงนี้ก็บางคนบางท่านก็จะประมาณรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน หรือรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนไปก่อนนะ ไอ้ที่รักมันไม่ได้ ไอ้ที่ได้มันก็ไม่ถูกใจแบบนี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ยังไงก็ชิลๆไปก่อนนะคะ โฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่การงานการเงินดีกว่านะช่วงนี้เนาะอย่าเพิ่งไปเพ่งเล็งเรื่องความรัก เพราะว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจ และอีกอย่างหนึ่งแม่หมอก็ยังมองว่าชาวธนู ชาวลัคนาธนูหรือราศีธนูบางท่านเนี่ยเพิ่งผ่านประเด็นดราม่าอะไรกันมานะคะ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งผ่านความรักที่ไม่ดีมาเจ็บปวดมา รักสามเศร้ารักซ้อนมา ใจคุณก็ยังไม่เสถียรเท่าที่ควรนะคะ ยังมีควันหลงกับเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ ส่วนท่านใดที่รอคนรักเก่าๆ คนที่เคยมีประเด็น เคยจบกันไป เลิกร้างกันไป แม่หมอก็มองว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขายังแอบสืบแอบส่องเรื่องของคุณอยู่นะคะ เขายังมีความคิดถึงโหยหาคุณอยู่นะ แต่ถ้าถามว่าเขาจะเข้ามาในตอนนี้ไหม ก็ยังลังๆเลๆค่ะ เขายังไม่มั่นใจไม่ชัวร์นะคะ ถ้าจะให้คนรักเก่ากลับมาในช่วงนี้ เขาแอบมองคุณอยู่ห่างๆ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าแบบนี้นะคะ ส่วนท่านใดที่มีความรักนะคะ มีคู่ครองคนรัก ช่วงนี้ความรักมันก็เป็นไปกันแบบเหนื่อยๆนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยเข้าอกไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ และเด่นมากเรื่องคนที่มีความรักอยู่ทางไกลนะคะ ทางไกลก็เป็นไปได้หมดอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ รักทางไกลหรือรักต่างวัยก็เด่นนะคะ เด่นมากๆเลยก็คือเหมือนจะมีการวางแผนเดินทางมาหากันนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นแค่ รูปธรรมนามธรรมนะคะยังลงมือทำได้ไม่สำเร็จในตอนนี้นะคะ ก็ยังมีการวางแผนอยากจะมาหากันมีการวางแผนการ อยากมาร่วมชีวิตกันแบบนี้นะคะสำหรับคนที่มีรักทางไกลเนาะส่วนท่านใดที่อยู่ด้วยกันมีความรักนะคะแม่หมอก็มองว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณไม่ค่อยเข้าอกไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูต้องปรับความเข้าใจกันให้มากๆส่วนคนรักนะคะเรามาดูคนรักของชาวราศีธนูกันคนรักของคุณคนที่คุณรักฝ่ายตรงข้ามคู่กรณีของคุณในตอนนี้แม่หมอมองว่าเขากำลังมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะมันเด่นมากเลยสำหรับคนที่มีรักต่างวัยหรือรักกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะส่วนท่านใดที่เป็นคนรักกันแล้วคนรักของคุณก็ ตอนนี้เขากำลังทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานหรือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นะคะก็มองว่าคนรักของชาวราศีธนูเนี่ยกำลังจะได้รับความก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่การงานความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหาเขานะคะส่วนความรู้สึกของคนรักของคุณที่มีให้คุณนะคะแม่หมอก็มองว่าเขาก็ยังรักคุณนะคะยังมีความมั่นคงในจิตใจให้กับคุณนะส่วนท่านใดที่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางหรือมีปมดราม่าอะไรกันมาก่อนแม่หมอก็มองว่า คนรักของคุณน่ะเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะเขาอยากมาเริ่มต้นเจรจาเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆกันใหม่หรือฟื้นความหลังกันใหม่แบบนี้นะคะแต่เขาก็ยังมองว่าเราสองคนเนี่ย มันมีอะไรหลายอย่างมันเข้ากันได้ยากเราทำไมเราแตกต่างกันจังเลยนะคะเหมือนคุณมีอะไรในใจคุณก็ไม่พูดให้เขาฟังทุกเรื่องหรือว่าคุณมีความลับกับเขาไม่เปิดใจกับเขาทุกอย่างเหมือนเขายังไม่ค่อยไว้วางใจในตัวคุณเต็มร้อยนะคะอันนี้เป็นความรู้สึกของคู่กรณีหรือคนรักฝ่ายตรงข้ามของชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูที่มีต่อคุณนะคะ ส่วนเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ที่จะดำเนินไปนะคะแม่หมอก็มองว่าท่านใดที่ สามารถติดต่อกันได้อยู่ยังไม่ได้บล็อกกันไปนะคะหรือยังอยู่ร่วมกันอยู่ก็จะมีการรื้อฟื้นความหลังกันนะคะมีการเริ่มต้นอะไรดีๆร่วมกันใหม่นะคะ ท่านใดที่มีปมดราม่ากันมาเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาแม่หมอก็อยากให้ลืมเรื่องราวเก่าๆไปซะนะคะอะไรที่มันอยู่ในใจคุณที่คุณแบบว่าโกรธเคืองกันอยู่น่ะถ้าไม่ปล่อยไม่วาง มันลง ความรักมันก็ไม่ดีขึ้นนะคะ มันอยู่ที่คุณด้วยนะคะถ้าคุณลืมมันได้อะไรที่มันเก่าๆที่มันร้ายๆระหว่างกันที่มันไม่ดีระหว่างกันน่ะเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งก็จบมันซะลืมมันซะแล้วเริ่มต้นเคลียร์กันใหม่คุยกันใหม่สานความสัมพันธ์กันใหม่มันยังมองเห็นความมั่นคงในจิตใจที่มีให้กันและกันนะคะมองเห็นความรักให้กันอยู่ตรงนั้นนะคะชาวราศีธนูความรักยังพอไปได้แต่อะไรที่มันบาดหมางกันต้องวางต้องจบนะคะถึงจะเป็นไปด้วยความราบรื่นเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูท่านใดที่มีลูกหนี้อยากจะได้เงินจากลูกหนี้คืนแม่หมอก็มองว่ายังยากอยู่นะคะเงินจากลูกหนี้ยังไม่มีเกณฑ์ได้คืนนะคะยังมองไม่เห็นเม็ดเงินจากลูกหนี้มาเลยในช่วงนี้เนาะ นะคะ ชาวราศีธนูท่านใดที่ มีปัญหาอะไรอยากจะมองหาทางออกให้กับตัวเองน่ะช่วงนี้มันบางทีมันเหมือนกับว่าคุณยังเจอทางตันอยู่นะคะหรือมองทางออกได้ไม่ทะลุปรุโปร่งให้กับปัญหาหรือสิ่งที่คุณอยากจะแก้ไขให้มันผ่านพ้นไปแบบนี้รอสักพักหนึ่งนะคะแล้วคุณจะเจอทางออกที่ดีอันนี้สำหรับท่านใดที่มีปัญหาในชีวิตแล้วอยากจะแก้ไขให้มันผ่านพ้นลุล่วงไปต้องใช้อาศัยจังหวะเวลาที่ดีๆแต่จังหวะนั้นจะมีเข้ามานะคะชาวราศีธนูนะส่วนการแก้เคล็ดเสริมดวงสำหรับชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูในช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่าคุณมีวิบากกรรมด้านการเงินเลยนะคะชาวราศีธนูมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมาแม่หมอก็อยากจะให้คุณทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงค่ะเติมน้ำมันตะเกียงที่วัดวาอารามหรือสถานธรรมแห่งใดก็ได้แล้วอุทิศบุญกุศลให้กับวิบากกรรมด้านการเงินของคุณหรือถ้าคุณมีโอกาสได้ไปวัดไปทำบุญนอกจากการเติมน้ำมันตะเกียงแล้วทำบุญถวายปัจจัยให้ตู้ชำระหนี้สงฆ์นะคะชำระหนี้สงฆ์หรือตู้หยอดค่าน้ำค่าไฟก็จะเป็นบุญเป็นอานิสงส์ส่งเสริมให้การเงินการทองของคุณดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าก่อนจะหยอดตู้บริจาคเงินอะไรก็ตามหรือทำบุญอะไรก็ตามขอให้ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะว่าให้บุญที่คุณทำตรงนี้ส่งผลกับการเงินของคุณให้คลี่คลายปัญหาให้ไหลลื่นลื่นไหลไหลมาเทมาด้วยนะคะอธิษฐานให้ด้วยถ้าท่านใดมีปัญหาเรื่องภาวะหนี้สินก็อุทิศบุญให้กับหนี้สินของคุณด้วยหนี้สินของคุณจะได้รับผลอานิสงส์ของบุญนั้นแล้วมันก็จะผ่านพ้นคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่า ชาวราศีธนูชาวลัคนาธนูในปักนี้ในรอบนี้ที่แม่หมอดูให้นะมันจะเด่นเรื่องสภาวะอารมณ์ของคุณมากๆเลยภาวะอารมณ์ของคุณผันผวนขึ้นลงนะคะบางคนบางท่านจะมีภาวะของโรคซึมเศร้าด้วยนะคะคุณอาจจะเป็นโดยที่ไม่รู้ตัวให้ระมัดระวังแต่ในภาวะอารมณ์ของคุณที่มันผันผวนขึ้นลงอารมณ์ร้อนอารมณ์วู่วามน่ะมันมาจากฮอร์โมนในร่างกายด้วยนะคะบางคนเป็นภาวะวัยทองไม่รู้ตัวนะคะภาวะอารมณ์มาจากฮอร์โมนมาจากสุขภาพของคุณต้องออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือหาวิตามินอาหารเสริมอะไรดีๆมารับประทานหน่อยนะคะจะช่วยเรื่องภาวะอารมณ์ที่มันผันผวนขึ้นลงเอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนี้ได้นะคะเพราะว่าแม่หมอมาดูในตำแหน่งสุขภาพร่างกายของชาวราศีธนูเนี่ยมันมีภาวะเกี่ยวกับของเหลวในร่างกายขึ้นลงผันผวนแบบนี้นะคะมันจะส่งผลต่ออารมณ์ของคุณฮอร์โมนแปรปรวนมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ดื่มน้ำมากๆนะคะ จะช่วยได้ดื่มน้ำมากๆนะคะ อย่าลืมการดื่มน้ำแล้วก็อย่ารับประทานอาหารรสจัดนะคะ ชาวราศีธนูจะช่วยเรื่องสุขภาพของคุณและภาวะอารมณ์ของคุณได้ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนคำแนะนำของชาวราศีธนูในช่วงปักนี้นะคะ ท่านใดที่ วางแผนอะไรก็ตามนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ว่ามันอาจจะช้าไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณต้องรอนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่ตอนแรก ชาวราศีธนูในช่วงปักนี้จะทำอะไรจะลงมืออะไรก็ตามเนี่ย ต้องอาศัยจังหวะและเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ ถ้ายังจังหวะยังไม่ดียังไม่เหมาะเนี่ย สิ่งที่คุณปรารถนาจะยังไม่สำเร็จคุณต้องรอไปก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วความสำเร็จจะรออยู่เบื้องหน้าเนาะ นะคะ ก็เด่นมากเลยสำหรับ ท่านใดที่กำลังเร่งสร้างเงินสร้างเงินสร้างงานนะคะ เพราะว่าท่านที่มีธุรกิจส่วนตัวหรือมีงานอยู่ในมือตอนนี้ก็การติดต่อเจรจาเนี่ยระมัดระวังความไม่เข้าใจระหว่างกันนะคะ การจะติดต่อเซ็นเอกสารสัญญาหรือสื่อสารไปหาใครนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจการงานที่ทำอยู่เนี่ยบางทีความไม่เข้าอกเข้าใจจะทำให้งานคุณคลาดเคลื่อนได้บ้างนะคะ หรือจะเซ็นสัญญาอะไรก็ให้ระมัดระวังดูสัญญาให้ละเอียดรอบคอบซะหน่อยนะ แต่ว่าสำหรับท่านที่มีธุรกิจส่วนตัวมีงานอยู่ในมือเนี่ย เงินจะเข้ามาจากธุรกิจที่ทำอยู่ได้เช่นกันนะคะ การเงินยังพอมีหมุนเวียน ให้คุณอยู่ในช่วงปักนี้ แต่ว่ามันไม่โดดเด่นมากนะคะ มีมาก็ใช้ไปแบบนี้เนาะ นะคะ ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนูคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้คุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้ผ่านพ้นสภาวะอึดอัดใจลำบากใจไปให้ได้ แต่ที่เน้นย้ำมากที่สุดก็คืออารมณ์ของคุณนี่แหละค่ะ อย่าไปทะเลาะกับใครเด็ดขาด หรืออย่าไปนินทาบุคคลที่3 นินทาใครเด็ดขาดเลยนะคะ ช่วงนี้คำพูดของคุณจะโดนเอาไปเป่าประกาศหรือไปพูดลับหลังได้นะคะ ว่าคุณไปนินทาใครเนี่ยมันจะเข้าถึงหูคนคนนั้นได้ง่ายเลยนะคะ หน้าต่างมีหูประตูมีช่องให้ท่อง สำนวนสุภาษิตตรงนี้ไว้ให้ดีเลยนะคะ ยังไงก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนู ชาวลัคนาธนูมีแต่ความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้ก้าวหน้าในชีวิตทั้งการงานนะคะ มีความเจริญเติบโต สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ สวัสดีค่ะ